ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะมีแม่และพ่อเราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศลเพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้นขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในอนุบุพพิกถาเริ่มด้วยหัวข้อแห่งทานกถากันอยู่ค่ะและได้อัญเชิญพระธรรมในหมวดของทานกุศลทั้งในพระสูตรพระวินัยและพระอภิธรรมมาร่วมกันศึกษาในขณะนี้กำลังร่วมกันศึกษาในความคิดในเรื่องของการเจริญกุศลทานมักจะให้ความสำคัญกับวัตถุทานมากแทนที่จะระลึกถึงความตั้งใจที่จะสละออกซึ่งโลภะที่มีอยู่ในวัตถุทานนั้นๆและเป็นการกำจัดความตระหนี่ที่มีอยู่ในตนรวมถึงการกำจัดโทสะที่เกิดขึ้นในผู้รับหรือที่เรียกว่าปฏิคาหกด้วยหากไม่ใคร่ครวญพิจารณาให้ถ่องแท้แล้วเราก็จะมีกิเลสนานาประการรวมทั้งขณะที่ทำไปนั้นกุศลจิตก็เกิดขึ้นได้น้อยฉะนั้นการศึกษาในเรื่องเหล่านี้เราจึงต้องทำความเข้าใจทั้งในเรื่องของวัตถุทานตัวเจตนาทานซึ่งเป็นความสำคัญมากกว่าวัตถุทานและต้องมีความเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรมในเรื่องของกรรมนั้นเราต้องศึกษาให้ชัดเจนว่าเมื่อกรรมมีผลของกรรมก็มีต้องรู้ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรมิใช่กุศลผลที่เกิดขึ้นนั้นก็ย่อมมีทั้งในฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลซึ่งย่อมแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงในกุศลนั้นก็นำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จตัวอย่างที่พระบรมศาสดาได้ฝึกตนให้เราได้เห็นได้รู้แล้วว่าการจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นต้องเริ่มที่การให้ทานตั้งแต่วัตถุทานภายนอกไปจนถึงวัตถุทานภายในนั้นก็คืออวัยวะจนถึงที่สุดแห่งชีวิตของพระองค์เองเพียงแต่ว่าเรานั้นไม่สามารถจะทำตามอย่างพระองค์ได้แต่เราศึกษาเพื่อความนอบน้อมในคุณธรรมอันประเสริฐผู้เป็นศาสดาแห่งเรา พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าเมื่อเรือนถูกไฟไหม้บุคคลผู้เป็นเจ้าของขนเอาสิ่งของอันใดออกได้สิ่งนั้นย่อมเป็นประโยชน์แต่เจ้าของนั้นแต่ของที่ถูกไฟไหม้ย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่เขาโลกถูกชราและมรณะเผาแล้วอย่างนี้บุคคลพึงนำออกเสียด้วยการให้ทานในชาดกทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเพื่อเพิ่มศรัทธาปัญญาของเรา หากเราไม่ศึกษาและไม่เข้าใจในเรื่องเหล่านี้เลยเราไม่สามารถหรอกค่ะที่จะแทงตลอดในอริยสัจสี่ได้ดังที่ได้อัญเชิญในพระธรรมคำสอนจากชินาลังกาลามาท่านกล่าวว่าเมื่อไม่รู้จักพระบรมศาสดาแล้วเขาจะแทงตลอดอะไร เราจึงร่วมกันศึกษาในพระธรรมคำสอนเพื่อเพิ่มพูนอินทรีย์ห้าให้บริบูรณ์เป็นไปในศรัทธาคือตถาคตโพธิศรัทธาและกัมมสกตาศรัทธาค่ะ ชาดกที่เราจะร่วมกันศึกษาเรื่องแรกก็คืออกิติจริยาสูตรค่ะในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอกิติมานพเกิดเป็นลูกชายของคหบดีเมื่อพ่อแม่เสียชีวิตลงแล้วอกิติมานพคิดว่าทรัพย์สินมีอยู่แต่เจ้าของทรัพย์คือพ่อแม่ได้จากไปแล้วตัวเราจะมีทรัพย์เหล่านั้นไว้ทำไมคิดได้อย่างนั้น เขาจึงตัดสินใจบริจาคมหาทานอยู่เจ็ดวันแต่ทรัพย์สินก็ยังไม่ลดลงเลยอกิติมานพจึงคิดต่อไปว่าถ้าเราตายไปเสียก่อนเรายังให้ทานไม่หมดเราก็ไม่สามารถออกบวชได้ ฟังถึงตรงนี้แล้วเราจะคิดน้อมมาสู่ตัวเราดูสิว่าถ้าเป็นเราเราจะคิดบริจาคหรือเราจะเสวยสุขอยู่ เพราะทรัพย์ที่มีอยู่นั้นมากมายเหลือเกินบริจาคเจ็ดวันไม่เลือกบุคคลนะคะจะเป็นเศรษฐียาจกมาขอได้ทั้งหมดแต่ไม่ใช่พระองค์พระองค์ระลึกถึงมรณะภัยอันเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนให้เกิดความไม่ประมาทและเนกขัมมะที่มีอยู่ในใจ คือการสละวัตถุกามและกิเลสกามภายในของพระองค์นั้น ได้ฝึกมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานแล้ว เมื่อได้โอกาสเมื่อไหร่ก็ตามพระองค์จะออกเนกขัมมะ คือออกบวช แต่พระองค์นั้นบวชใจมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ คือการน้อมจะสละกิเลสกามและวัตถุกามเสมอมาค่ะ จึงตีฆ้องร้องป่าวให้ชนทั้งหลาย จงนำเอาทรัพย์ที่เราให้ไปเถิด จากนั้นเขาจึงออกบวช การออกบวชในครั้งนี้มีผู้รักและศรัทธาติดตามออกบวชมากมาย นั้นเป็นเพราะเหตุที่เขาได้แจกมหาทานครั้งใหญ่นั่นเอง เห็นชัดใช่ไหมคะว่าบุคคลที่เป็นผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดา ครั้นอกิติฤาษีออกบวช ก็มีบริวารติดตามมามากมาย ทำให้เจริญสมณธรรมได้ไม่ดีนัก จึงหนีความวุ่นวายไปอยู่ที่อหิทวีป ที่ป่าใหญ่แห่งนี้ไม่สามารถหาอะไรมาบริโภคได้เลย นอกจากเก็บลูกหมากเม่ามาประทังชีวิต พอเก็บลูกหมากเม่ามาบริโภคจนหมด ก็เก็บใบหมากเม่าบริโภคแทน ปรารภถึงการให้อยู่ในใจตลอดเวลา เราคิดตามอย่างพระองค์ได้ไหม ขอให้มีโอกาสได้ให้ ขอให้ได้ให้ และเมื่อให้แล้วก็จะไม่เสียใจ นี้พระองค์คิดอยู่ตลอด แม้จะมีของแค่ใบหมากเม่า ลูกหมากเม่า เพราะไม่มีสิ่งอื่นที่จะให้ นั้นเป็นบุพเจตนา คือเจตนาก่อนให้ คิดอยู่ในใจตลอด ระลึกถึงการที่จะให้ด้วยความอิ่มเอิบใจ จนที่สุดนั้น ท้าวสักกะจึงปลอมตัวมาเป็นพราหมณ์ยาจก ลงมาทดสอบการให้ทานของอกิติฤาษี โดยการขอสิ่งที่หาได้ยาก คืออาหาร ฤาษีก็เอาใบไม้ที่เตรียมจะกิน แต่ก็ยกให้เป็นทาน ใบหมากเม่านั้นนำมานึ่ง ไม่มีน้ำมัน ไม่มีรสเค็ม เป็นเพียงใบไม้นึ่งธรรมดาเท่านั้น ฟังแล้วก็คงรู้สึกถึงกุศลจิตที่มีกำลังกล้าของบุคคลผู้ปรารถนาคิดแต่จะให้ ด้วยมหากรุณาที่มีอยู่ในใจโดยตลอด กระตุ้นเตือนเห็นบุคคลอื่นเป็นบุคคลที่ควรแก่การกรุณา และมีปัญญาที่จะไม่เสียใจเมื่อให้แล้วหรือสละสิ่งนั้นไปแล้ว ซึ่งขณะนี้พระองค์ได้ถูกทดลองด้วยพราหมณ์ที่เป็นท้าวสักกะ และเห็นได้ชัด ซึ่งความประเสริฐแห่งจิตที่ไม่ติดในลาภยศสรรเสริญ เพราะบริวารต่างๆ พระองค์จึงหนีออกมาจากที่เดิม ซึ่งเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์และหนาแน่นด้วยบริวาร ครั้นให้ใบไม้ ซึ่งจะเป็นอาหารของตน แล้วก็ดีใจปราบปลื้ม นี้คือขณะกำลังให้ก็ดีใจนะคะ ก่อนให้ก็คิดด้วยความปราบปลื้มปรารถนาที่จะให้ ที่ได้ให้ทานให้แก่พราหมณ์ยาจก เพราะตั้งแต่มาอยู่ในป่านี้ ยังไม่เคยพบผู้ที่จะมารับทานจากเราได้เลย วันนี้เป็นลาภของเราแล้วหนอ ที่ได้ให้ทาน เห็นไหมคะว่าเมื่อให้แล้วก็คิดด้วยความปราบปลื้มยินดีในกุศล ว่าจากที่ไม่เคยได้ให้มายาวนาน ในการที่มาอยู่ในถิ่นนี้ จิตที่ปราบปลื้มยินดี ให้ผลเป็นรูปด้วยใช่ไหมคะ เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าจิตตชรูป จิตตชรูปที่เป็นไปในกุศลโสมนัสอย่างนี้ ย่อมนำมาซึ่งรูปที่ผ่องใสไปทั่วกายค่ะ วันนี้เป็นลาภของเราแล้วหนอ ที่ได้ให้ทาน ในใจก็นึกคิดว่า พรุ่งนี้เราจะมีโอกาสได้ให้อีกหรือไม่หนอ ปราบปลื้มจนตัวเองก็ไม่คิดจะแสวงหาใบไม้ มาบริโภคอีกในวันนั้น พระองค์อยู่ด้วยปีติ ต่อด้วยอะไรคะ ปัสสัทธิ ต่อด้วยอะไรอีกคะ ก็ต่อด้วยความสุข เมื่อมีความสุขก็สามารถจะเจริญเข้าสู่ความสงบ หรือสมาธิได้โดยง่ายค่ะ แม้ในวันที่สอง วันที่สาม เมื่ออกิติฤาษีเข้าป่า ไปหาใบหมากเม่ามานึ่งแล้ว ท้าวสักกะก็มาขออาหารอีก ฤาษีก็ให้ไปเช่นเดิม โดยไม่หวั่นไหว ไม่ติดข้อง แล้วก็ไม่หามาบริโภคเช่นเคย รวมสามวันแล้วใช่ไหมคะ ที่ไม่ได้บริโภคอาหารอะไรเลย แล้วท่านอยู่ได้อย่างไร ก็อยู่ได้ด้วยปราโมทย์ ด้วยปีติ ด้วยปัสสัทธิ ด้วยความสุขไงคะ อย่างเราถ้าหากไม่เคยฝึก เราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้หล่อเลี้ยงกายไปได้ ฤาษีก็นั่งปลื้มใจที่ได้ให้ทำวันและคืนให้ล่วงไปด้วยปีติและสุข ร่างกายของฤาษีก็ไม่ได้ซูบเสียวลงเลย ตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่าจิตตชรูปที่ประณีตที่เป็นไปในกุศลทั้งก่อนให้ทั้งกำลังให้และหลังให้ของพระองค์นั้นเป็นเจตนาที่ประณีตมากจึงทำให้จิตตชรูปนั้นผ่องใสไม่เหี่ยวโทรมถ้าเป็นอย่างเรานี้จะเป็นอย่างไรคิดออกไหมคะเนี่ยไม่ได้ทานอาหารสามวันแล้ว เห็นชัดแล้วใช่ไหมคะว่าที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าในหมู่มนุษย์คนที่ฝึกแล้วคือคนที่ประเสริฐสุด เห็นชัดจากตัวอย่างของพระองค์ฝึกแล้วฝึกเล่าแม้การให้ก็ต้องมีการฝึกและต้องตั้งจิตว่าเราจะให้ก่อนที่จะให้ด้วยหากไม่ฝึกตั้งจิตแล้วจะไม่มีโอกาสที่จะทำสิ่งนั้นได้เลยค่ะเพราะกุศลนั้นต้องอาศัยกำลังของการน้อมระลึกตรึกตรองก่อนหรือการตั้งจิตไว้ก่อนที่เราเรียกว่าโยนิโสมนสิการและเมื่อฝึกแล้วพระองค์นั้นเป็นแบบอย่างของการฝึกที่ประเสริฐสุดที่สามารถฝึกพระองค์ตั้งแต่น้อยไปสู่การฝึกที่สูงสุดจนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างที่สามารถจะตักเตือนเราได้ว่า มนุษย์นั้นสามารถฝึกได้เพื่อให้ถึงที่สุดทุกข์และพระองค์ก็สอนหลักการฝึกโดยน้อมให้เราเห็นจากตัวอย่างในครั้งนี้พระองค์ปรารภก่อนตั้งใจไว้ก่อนตลอดเวลาจนท้าวสักกะนั้นต้องปลอมตัวมาทดลองว่าเป็นจริงดั่งที่คิดหรือไม่แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆกุศลจิตที่มีกำลังกล้านั่นแหละจึงทำให้พระองค์อยู่ได้ ด้วยกุศลจิตที่มีกำลังกล้าจิตตชรูปจึงผ่องใส ในลำดับต่อมาพระองค์รำพึงว่า ถ้าเราจะพึงได้ผู้ควรแก่ทักษิณาทานแม้เดือนหนึ่งหรือสองเดือนเราก็จะให้ทานอันอุดมโดยไม่หวั่นไหวไม่ติดข้องเมื่อเราให้ทานแก่พราหมณ์ยาจกนั้นเราไม่ได้ปรารถนาลาภยศอันใด หากแต่ปรารถนาพระสัพพัญญุตญาณคือการได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเห็นไหมคะว่าพระองค์สร้างแบบอย่างให้เราแม้การตั้งความปรารถนาในกุศลทานซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุทานมากมายอะไรเลยแต่พระองค์ตั้งเลยว่าเพื่อสัพพัญญุตญาณเพื่อเกื้อกูลแก่พวกเราโดยแท้นะคะเนี่ยแล้วเราเมื่อศึกษากันถึงขนาดนี้เราก็ต้องตั้งใช่ไหมคะว่าเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานตามพระองค์และหมู่พระอริยสงฆ์หรือไม่ว่าเราจะเจริญกุศลเป็นทานกุศลแม้เล็กแม้น้อยเราก็ต้องตั้งหากเราปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเราก็ต้องตั้งแบบพระองค์นะคะว่าการเจริญกุศลนี้เพื่อสัพพัญญุตญาณแต่ถ้าเราปรารถนาแค่สาวกธรรมดาปรารถนาจะตรัสรู้ให้ได้ในชาตินี้ก็ตั้งเลยว่าด้วยกุศลนี้ขอให้เป็นปัจจัยแก่การแทงตลอดในอริยสัจ โดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วย ในการเจริญกุศลของพวกเราในทุกๆท่านก็คงไม่ได้หวังลาภยศสรรเสริญและสุขเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าจะหวังหรือไม่หวังก็ได้ตามเหตุปัจจัยแห่งกุศลอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนั้นเป็นเรื่องสำคัญสูงสุดลาภยศสรรเสริญนั้น เป็นที่มาแห่งทุกข์นานาประการดังที่เราศึกษากันไปในเรื่องของโทษแห่งกามไปแล้ว จากตัวอย่างอกิติจริยานี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าเจตนาในการให้นั้นเป็นกุศลจิตเป็นบุญที่เกิดจากเจตนาที่คิดจะให้ถึงสามการคือก่อนให้กำลังให้และเมื่อให้แล้วก็ดีใจไม่เสียใจเลยสังเกตได้ในครั้งนี้ว่าทานในครั้งนี้นั้นยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือวัตถุทานใบหมากเมาไม่มีราคาก็จริง แต่ใบหมากเม่านี้คือชีวิตของท่านเพราะเราก็คงรู้แล้วว่ามนุษย์นั้นเกิดด้วยกุศลกรรมแต่ต้องอาศัยจิตอุตุและอาหารด้วยฉะนั้นนี้คือวัตถุทานที่ดีที่สุดและเลิศที่สุดแล้วที่ ที่ท่านมีและท่านได้คิดบ่อยๆในการที่จะให้ขณะให้ก็ดีใจเลื่อมใสในกุศลทานที่ได้ให้ หลังจากให้แล้วก็มีความปลื้มใจอิ่มเอิบใจในการได้ให้ทาน เพราะเป็นการสละภายในของท่าน คือสละราคะ สละโทสะ และสละโมหะ ถ่ายถอนอกุศลทั้งปวงเหล่านี้ เพื่อสัพพัญญุตญาณ ในเรื่องของจาคานุสติ ก็คือการระลึกถึงการเสียสละวัตถุบ่อยๆนั้น จะต้องประกอบด้วยข้อที่หนึ่งก็คือวัตถุที่ได้มาโดยชอบ ซึ่งท่านก็ได้มาโดยชอบ ข้อที่สองก็คือการทั้งสามนั้นไม่ว่าจะเป็นก่อนให้ที่เรียกว่าบุพเจตนา มุญจะเจตนาคือกำลังให้ อัปปราประเจตนา ทั้งสามการนั้นยิ่งใหญ่คือมีความโสมนัสและกระทำต่อเนื่อง มีความเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรมอย่างชัดเจน และข้อที่สามก็คือต้องสละโดยปราศจากตัณหา มานะ และทิฏฐิ สละความตระหนี่ที่มีอยู่ในจิตตสันดาน เพื่อสัพพัญญุตญาณมาเกื้อกูลให้เหล่าสัตว์พ้นภัย ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ